ยอมยอม ตั้งแต่เล่นเกมนี้มากูไม่เคยเห็นสี่เปอร์เซ็นต์เลยกูมีแต่คาม่าที่ใช้แล้วกูหลุดอะไม่แค่เลย อันนี้สอนให้คุณรู้ว่าถึงแม้มันจะเป็นโอกาสอันลิบหรี่แต่คุณก็อย่า ได้ประมาทมันเด็ดขาด จากตัวกูเอง เสียงเหี้ยอะไรวะคุณจัก โอเคกูไม่คุ้นละ โอ้โหถึงได้ยังไง เชี่ยมีแบง
มีดยะ
ยาวจริงเหี้ย
โอ้ไม่ถึง
เอากลับมาเหรอ
เอาติดเรียบร้อย
โอ้ยยิงติดแต่ไม่ไม่โดนกันไอ้เหี้ยยิงว่าวแดก
<laughs>
เห็นกระสุนเลยเมื่อกี้มันไปบนฟ้าเลยเหี้ย
เงยเงยสูงเกินไปแล้ว
เออต้องยิงต่ำ
ปืน ปืนดีนะปืนดีปืนดีขึ้นฟ้า หลักฟิสิกส์สมจริง
ๆจริงเกินไอ้เหี้ย
คือว่าน่าจะไปปั่นเครื่องนู้นเนี่ยเลย อย่างที่คิด เอ้แพรรี่เหรอ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอานู่น เครื่องนี้ปั่นสองยังได้เยอะซะด้วย ไอ้เจแม่งลุกออกมาเดี๋ยวมันก็น่าจะปั่นตัวเครื่องนู้นสองคนกัน ไม่ปั่น <laughs> ไม่ปั่นชิวอยู่ตรงนี้
ชิ ขอโดดก่อนเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> ไม่โดนกูได้ยังไงอ่ะ อ้าว
<laughs> ถือว่าดวงซวยไปนะ
นี่เกมกูไม่มีดวงเหี้ยเลยนะ ดินแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวละ เชี่ยกูโดดก่อนแล้วเพื่อนมันโดดตามกูได้แล้วมันก็ไม่โดนตีเลยกูโคตรเอ๋อเลยมันคือเหี้ยอะไรวะ โคตรเจ๋งอ่ะเกมเหี้ยเนี่ย บอกเลยอะ
เฮ้ยเห็นหมดงูเจ็บไปก่อนเอาเจ็บไปก่อน
อู้มันยิงไม่โดน
ใจเย็นมึงเพิ่งลุกมาอย่าเพิ่งไปกลับไปนอน
กูไม่สอนแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย กูโคตรเอ๋อกับช็อตเมื่อกี้สุดๆเลยเลยมึงกลับมานี่เลยไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ยมึงมึงจะพับไม้ทำไมมึงมาฮิวก่อน
เฮ้ยรอยเลือด มึงอย่าบอกคิวแถวบ้าน
มึงฮิวกูดิไอ้เหี้ยไอ้ควายเผือกเดินแบบนี้
<laughs> กูว่าแล้วมันอยู่แถวบ้านนี่
ไม่ไม่อยู่กูด้วยไงปัญหา โคตรเลวเลยมึงเนี่ย โอ้โห กูบอกเลยนะ ไม่เลย กูจะปล่อยให้มึงตายแน่กูบอกเลย
ตรงนี้เสียไม้สองแผ่นถือว่าคุ้มอยู่ เอาไม้ที่มึงว่าน่าจะเป็นไม้ข้างบนชั้นสอง
ใช่นั่นที่มันพับไอ้เหี้ย
อ่าไอ้เหี้ยมึงเดินกลับมาให้กูเห็นไอ้เหี้ยนี่ไม่มองหลัง
เออปล่อยเออปล่อยแม่งตายไปเถอะไอ้เหี้ยกูไปช่วยด้วยไอ้สัตว์ กูแค้นมาก
มันวิ่งไม่มองหลังเลยเว้ยมันวิ่งไม่ดูอะไรเลย
ใช่ไอ้ไม้ที่มันพับอ่ะมันไม่มีอะไรเดินมาไม่มีเสียงหัวใจเชี่ยเลยเลยเว้ยไม่ยังพับกูยังแบบมึงพับทำไมวะ คือมึงเห็นอะไรในระยะพันเมตรเหรอ
มันอาจจะมีสเกลเตอร์อะไร
เกินเกินไอ้เหี้ย ก็มึงหิวกูได้ไหมไอ้เหี้ย มึงดิ้นได้ไงอ่ะ ไอ้สี่เปอร์เซ็นต์นั่นอีกได้หรอหรือค้ามาวะ
เป็นไปได้มันมันคือมันช่วยใครวะ
เออช่วยกูไง
เออมันก็น่าจะได้คามา แต่มันไม่สามารถฮิวได้นะ
เป็นเวลาหนึ่งนาทีป่ะจะ
กูได้ยินเสียงฮิวคนอยู่บนบ้านชั้นสอง
กูไม่ได้ฮิวตัวเองเลยแม่งมีแต่คนกูต้องฮิวให้คนอื่นไอ้เหี้ยเอ้ย ชาติไหนกูจะเลือดเต็มสักครั้งในชีวิตในตอนนี้นะ
ฮิวนานไหม
นานที่เหี้ยเลยกูไม่ได้มันไม่ไม่ได้ใส่ perk ไอ้ ไม่ได้แบบมี perk ฮิวเร็วด้วยเกมหานี่ ถ้ามีก็คือตอนแท้ท้ายเลยอะ
โอ้ยกูนี่แบบชิวๆเลยวะ
ชิวดีเชี่ย แม่งลมกันแล้วเลยขาดแล้ว
ถ้าพวก เอ๊ะรอยเลือดแม่งเหมือนอยู่แถวนี้เลย ในไงกูว่าแล้วอยู่แถวนี้อย่างที่กูคิด เฮ้ยมีแพรรี่ เอาอย่างนี้ตายไหม ไม่มีใครฮิวบนบ้านอีกนะ
ไม่มีหรอก
<laughs> บ้านนี้มันมีอะไรมันมีขนมปังหรือเปล่าฮะชอบมากันจัง
มันเกี่ยวกับห้องน้ำอะที่มึงทำบ่อยๆมึงจะไปอะไรเหี้ยบ่อยๆแล้ว <laughs> มันก็คือจุดที่กูชอบทำบ่อยๆอย่างแหละไอ้
ชอบอาศัยอยู่จังไอ้เนี่ย
ไอ้บ้านใหญ่อะ
โป้งไม่มีว่ะแสดงว่ายังไม่คิว
มึงให้กูอยู่ก่อนเถอะไอ้เหี้ยกูจะตายหาไม่ตายหาแล้วตอนเนี้ย
นี่มันก็นานแล้วนะมึงยังคิวไม่เสร็จอีก
ไม่ไม่มีใครฮิวกูด้วยซ้ำอ่ะมีกูมีแต่ฮิวฮิวคนอื่นอะแล้วพอฮิวคนอื่นเสร็จปุ๊บมึงก็จะมาในจังหวะนั้นพอดี
ไปอยู่จุดอื่นเถอะมึง
บอกบอยบอกเพื่อนกูเดินเจอกูเดินเจอแล้ว เอาจริงดิ อ่ะแล้ววิ่งมาหากูเลยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเข้าหน้ากู
โอ้ อ่ะกูจะปล่อยไปก่อน <laughs> ถือว่าถือว่าวันนี้มึงดวงสวยมาก
โอ้แม่ง กูน่ายังสมเพชกูเลยคิดเอาอะ
<laughs>
เชี่ยยิงติดสองนัดยิงไม่โดนไอ้เชี่ยพอจะยิงโดนโดนแม่งเสือกยิงแตกเออกูเสียอีก
เด็ก โอ้ยโปรเจกต์
เออ
โอ้ย โลเลเลยวะ
ไม่น่าเหลือคนสุดท้ายเนี่ยไอ้ฝั่งฆาตกรมาเห็นเซอร์ป่าวะจะว่าไป
ไม่เห็น
อ๋อแต่วิแต่เซอร์เห็นฆาตกรนะ แปลกดี
แอมโซดอน W this game
มึงบอกว่ามึงทำดีที่สุดในเกมเดียวไม่ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูกล้าเถียงว่าไม่ มึงแม่งฮิวไม่เสร็จกูไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เนี่ย
วิ่งพับไม้ปัญญาอ่อนด้วยกูให้เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกฆาตกรว่ากูอยู่ไหนเออดีจริงๆตอนนี้ ไอ้เชี่ยมันมาทางนี้ด้วยเนี่ย
ถือว่าวันนี้มึงไม่มีดวงจริงๆ
<laughs> ตาวัดดวงเลยมาตอนเนี้ย <coughs> ว่ากูจะยิงติดกูไปช่วยนั่นหานั่นทัน ถ้าช่วยหานั่นทันปุ๊บกูยิงติดอีกรอบไหมก็อีกรอบหนึ่ง ยังวิ่งล้วนๆเลยเว้ยราวนี้ โอ้โหมึงฮิวไม่เต็มด้วย
ชูชู
โอ้โหยิงติด
ชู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 
เออยิงติด ไอ้เหี้ย มึงฆ่ากูเหรอ กูจะทำไอ้เหี้ยอะไรได้ล่ะตอนนี้
ทำดีที่สุดแล้ว
สุดๆแล้ว
เหมือนเฮียนั่นบอกจะทำดีที่สุดนะ
เออทำดีเหี้ยอะไรมึงยังโดดมาโง่ๆให้กูเห็นอยู่เลย
มึงพับไม้มั่วอยู่เลยจะทำดีแล้วจริง
เออ